เฮ้ย โดดดิ เฮ้ย โดดดิ อยู่ทำไมอ่ะ เออ เรียบร้อยไปหนึ่ง เฮ้ย คือเว้ย คือเว้ย เฮ้ย แล้วเขาไปไหนกันเยอะแยะนี่ เอามาเลี้ยงพระบ่ เออ เนาะ เฮ้ย นี่ชื่ออะไรเนี่ย ไอ้เบียร์โดดดิ หน้ามึน มึน มึนหน้า เฮ้ย โชว์ตีลังกาเลยเฮ้ย ฮะ อย่างเงี้ยจังซี่มันต้องถอนเหรอ <laughs> เรียบร้อยครับ เป็นศพลอยตึงลึงตึงลึง <laughs> เฮ้ย เราไปเปิดดูยูทูบเด้อ เดี๋ยวไปลงยูทูบ เฮ้ย ชื่ออะไรวะ ไอ้นัท เออ ไอ้นัท เฮ้ย มึงตีลังกาด้วยนะเว้ย เออ ระวังเหล็ก เอ้ย ปูนข้างล่างนะ มึงถูกหัวแตกนะมึง เห็นดิ กายกรรม กายกรรมกวางเจ้า อันนี้เขมรเจ้า เฮ้ย ดูกล้องหน่อยเฮ้ย อันนี้ไอ้นัท อันนี้ไอ้นัท ไอ้ขี้ดื้อบ้านสีคิ้วนี่ อันนี้มันชื่ออะไร ไอ้เบียร์บ่ ไอ้เบียร์สาวห้าวสูงเนินนี่ เฮ้ย ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย มันไปแล้วน่ะ น้ำท่วมบ้านสูงเนินแล้วนี่ เอาเบียร์โชว์ดิ <laughs> เฮ้ย งี้ต้องถอนแล้วมั้งนี่ หามาถอนไป
ถอน ถอน
ถอน ถอนให้มันหายไปโลด เฮ้ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย แล้วเดี๋ยวจะตัดแล้วนี่ จะเอาไปลงยูทูบที่สถานีแล้วนี่ ว่าท่าสวยอะไร สาวห้าวบ้านสูงเนินมีคนเดียว น้องเบียร์นี่ น้องเบียร์ลำซิ่งเหรอ ถ่ายเอ้ย ไอ้นัท เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มึงทำท่าสวยๆ หน่อย ไอ้นัท เอ็งอยู่บ้านอะไรวะ
สีสังตูด
สีคิ้วอะ กี่บ้าน กระโดดไป มันเตือน เฮ้ย มุดน้ำโชว์หน่อยเฮ้ย มุดน้ำโชว์หน่อย <laughs> ไอ้เธอแต่มันเต้น